สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Motor Mot iv, อมอเตอร์โมเทฟช่องที่จะพาคุณไปพบกับโลกของยานยนต์และเครื่องจักรกลรุ่นใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์หรือแม้แต่เครื่องจาักรการเกษตรที่ทันสมัยที่สุดหากคุณชื่นชอบการอัปเดตข่าวสารและการรีวิวเชิงลึกอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดขึ้นใหม่ๆจากเราวันนี้เรามีอีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจอย่างมากสําหรับสาย สำหรับใครที่ไม่คุ้นชื่อ TAFE ต้องบอกก่อนเลยว่า TAFE หรือ Fletcher and Farm Equipment ไม่แต่เป็นหนึ่งในผู้ผลิตเครื่องจักรกลการเกษตรที่ใหญ่ที่สุดจากประเทศอินเดียและมีชื่อเสียงในหลายประเทศทั่วโลกผลงานของพวกเขาเน้นความทนทานความคุ้มค่าและการใช้งานที่ง่ายซึ่งตอบโจทย์เกษตรกรในหลากหลายสภาพพื้นที่สำหรับปี2026พวกเขาได้เปิดตัว TS 200รุ่นใหม่ที่พัฒนามาให้เป็นหนึ่งในครื่องบนเฮลิเตอร์ที่ทันสมัยและตอบโจทย์งานหนักได้ 2026โดดเด่นตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกที่ซร์าใหม่ในโทกสีแดงเข้มดับมเดียมภูบมบอพลังและความแข็งแกรง่งตัวเครื่องถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่ฉบเฉี่ยวแต่ก็ยังคงความบึกบึนที่จําเป็นสําหรับงานการเกษตรตัวโครงสร้างใช้วัสดุท,ที่แข็งแรงและทนทานตอน่สนอสภาพอากาศตั้งแต่ การประหัดควาเสียและประหยัดน้ำมันมากที่เหมาะสมกับลูกที่ทุกสาษกรรางให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมระบบตักและนวดของที200ถเป็นหัวใจหลักที่ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นไปที่แต่ได้รับการออกแบบใหม่ที่มีความแข็งแรงและคมนิ่งกว่าเดิมสามารถเก็บเกี่ยวเกลือได้หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นข้าวข้าวสาลีข้าวโพดหรือเกลยนระบบนวดข้าวทำงานได้อย่าง ระบบไฟเล็ซรอบคันเพื่อการอมองเห็นที่ชัดเจนแม้ทำงานในช่วงกลางคืนหรือพื้นที่ที่มีแสงน้อยรวมไปถึงกล้องม,มองหลังและเซนเซอร์ช่วยถอยที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ใช้งานขณะที่ระบบเบรกและระบบควบคุมพวงม,มาลัยก็ถูกพัฒนาใหม่เพื่อรองรับงานหนักและการเคลื่อนที่ในสภาพพื้นที่ครุขระในด้านเทคโนโลยีอัจฉริยะ TAFETS 200 2026ยังมาพร้อมกับระบบ Smart Harvesting ที่สามารถปรับตั้งค่าอัตโนมัติตามชนิดของพืชและสภาพแวดลอ้อม ลดการตั้งค่าด้วยมือและช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพสูงสุดนอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนเพื่อให้กเกษตรกรติดตามข้อมูลการทำงานของเครื่องจากแบบเรียลไทม์ความประหยัดและการดูแลรักษาก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีเครื่องถูกออกแบบที่เข้าถึงจุดบำรุงรักษาได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องการตรวจเช็คฟิลเตอร์หรือการซ่อมแซมเบื้อง,งต้นทำให้ลดเวลาการหยุดพักเครื่องและเพิ่มเวลาในการทำงานต่อเนื่องได้มากขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้า TAE f Harvester TS 200 2 0 2 6แสดงที่การพัฒนาออย่างก้าวกระโดดทั้งในด้านดีไซน์ที่ล้ำสมัยสมรรถนะเครื่องยนต์ที่ส่งตลางเทคโนโลยีดิจิทัลที่อำนวยความสะดวกรวมไปถึงระบบที่ช่วยประหยัดพลังงานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ TS 200 200 2กลายเป็นหนึ่งในคอมไบ์ Harvester ที่ตอบโจทย์การเกษตรรุ่นใหม่ได้อย่างแท้จริง สำหรับเกษตรกรหรือผู้ที่มองหาเครื่องจักรที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บเกี่ยวลดต้นทุนในระยะยาวและใช้งานได้คุ้มค่ารุ่นนี้ถือเป็นคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามด้วยการลงทุนครั้งเดียวแต่ได้ทั้งคุณภาพความทนทานและเทคโนโลยีที่ทันสมัยท้ายที่สุดนี้ t AFD h a r v e s t e r t s 200 202ได้เป็นเพียงแค่เครื่องจักรเกษตรธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนาไปอีกขั้นของอุตสาหกรรมการเกษตรที่มุ่งเน้นทั้งประสิทธิภาพความสะดวกสบายและความ